Gssspotted
มาพี่โหลดพี่พิมพ์ในปาร์ตี้ละ
ฮะ
ชื่อแบบว่า Dota 2 Bird Item and Tower and Talent คูณ 10
เชี่ยอะไรเนี่ย
ฮะ Dota 2 บัตรอะไรนะ
Power and Talent and เชี่ยนะ
item
เออในพิมพ์ใน Dota 2 Bird Item and Tower and Talent คูณ 10
Dota 2 บัตร
Dota 2 บัตร item and อะไรอ้ำน้ำเทสสิ
เดี๋ยวนะพี่ไอใช่แบบที่มันเป็นแบบรูปไอ้วอลเปเปอร์รูปขี้ป่ะวอลเปเปอร์สีขี้ป่ะ
ไม่ผม
เออ Dota 2 บัตรอะ บัตรก้นอะนั่นแหละ
บัตรก้นอะ what the fuck อะ
อ้าวมันมีคำว่า Dota 2 ด้วยเหรอพี่ผมมีแต่
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มี
ไอเทมอ๋อโอเค
แค่ พี่กิฟมั่วแค่พิมพ์ว่า item tower talent คูณ
Item and Tower and Talent คูณ
10
10กูใช้เสียง voicemod จนกูเย็นคอแล้วว่ะไอ้เหี้ย
กูที่กูยังเย็นคอเลยอะ
เออตอนนี้กูแบบเย็นเจี๊ยบเลยไอ้ไฟ เพราะฉะนั้นไหนก็จะเย็นแล้วกูขออีกดอกแล้วกันนะ
นี่เสร็จนี่เราจะขี่ห้องไงวะ
ด้วย
เมื่อไรเราจะขี่ห้องกันวันนี้ไอ้สัตว์เอ้ย
พี่คีดิพี่
ไม่แล้วครบยังอะเราครบเสร็จยัง
ขี่ห้องสิ
ไม่รู้ ป่วยหมู่บ้านกูมีทั้งโวลเดอมอร์ทั้งยามทั้งหุ่นยนต์เอเลี่ยนทุกอย่างเลยเย็ดแม่เอากูไปจากหมู่บ้านเฮียนี่ที
อ๋อใช่อันนั้นเย้ กูบอกเลยว่า300กูเล่นวันเดียวกูไม่เล่นแล้วกูทุบทิ้งอ่ะกูทุบโปรแกรมเฮียทิ้งอ่ะกูเจอคนทำโปรแกรมกูจะต่อยหน้าแม่งอ่ะกูเจอ พี่กิฟกูจะชกแม่งจนเสียงแม่งเปลี่ยนเลยอ่ะ กูจะชกเสียงมึงกูจะชกกล่องคอมึงให้เปลี่ยนเป็นเสียงใน
นี่ไง นี่ไงอ้ำ
ไม่พี่
mod เลยอ่ะ
ไม่ คือเสียงใน voicemod มันเบาอะพี่
ไม่ตอนคือตอนนี้ดังดังสั่นเลยแล้วอยู่บนเครื่องบินด้วย
ใช่
ไม่มัน random นี่
Tower คูณ 10
ไอ้คูณ 10 tower คูณ
โอ้
โห
โอ้โหเป็นสวีทเมเกอร์
10เฮ้ย random hero ด้วยเหรอ
คอกเวิร์ก
เชี่ยแล้วนะฮีโร่ได้ Lifestealer talent คูณ 10กู
เฮ้ยโห
เฮ้ย
ตัวกูโกงตัวกูโกง
talent คูณ 10กูก็ดีอยู่
นี่ตัวกูสวยดีว่ะ
กำหมัดแล้วอ่ะ
เฮ้ยไอ้เชี่ย item คูณ
Here we go again
10เฮ้ยแจ๋วโอ้โห
ไอเทมคูณ 10 ด้วย
item คูณ 10แม่งเดือดจัด
บูทมึงวิ่งเท่าไหร่วะ
เฮ้ย
ว้าว
boots ราคา
ออกบูทอันเดียวติดเฮด
boots ราคา5 บาทเหรอ
5 บาท
What the fuck มึงมี550อะซื้อมาทีมึงดูดิเกมเชี่ยของมึงอีกเนี่ย
เฮ้ยอะไรกันอ่ะเอาดิเอาดิอย่ากลัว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 
โอ้โหมึงรีวิวมันยังไงอะ โอ้ย
เฮ้ยเพื่อนเราไม่อยู่อ่ะ
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
ไม่มีใครมาเลย
มันมีความเข้าเลย
ไอ้เหี้ยบ้าบอคอแตกไอ้สัตว์
เฮ้ย
What the fuck
เอาดิ
อยากเล่นกับป้อมกูเหรอ
เฮ้ย
เอาดิ
เชี่ยอะไรเนี่ยเชี่ยอะไรเนี่ย
ป้อมโกรธ
ทุบแม่งไอ้สัตว์ป้อมโหดมาดิ
เฮ้ย ทำไม damage ของ skill ไอ้อ้ำมันแรงงั้นน่ะ
ป้อมมันโหดพี่
ไม่ตัวโกงตัวโกง
อ๋อโดนป้อมตีป้อมคูณ 10
ป้อมไม่ตี
เดี๋ยวป้อมตีมาป้อม
ไอ้ชิปป้อมตีทีละครึ่งหลอดไอ้สัตว์ what the fuck
สวัสดีคุณสุขสันต์ครับสวัสดีครับ
ป้อม damage 1,100อะ
เฮ้ย พี่
แล้วไม่มีใครอยู่นี่เหรอ
กินไม้แล้วไม่ได้กินไม้แล้วไม่ได้กินไม้บักไอ้สัตว์แทงโก้บัก
อะไรวะ
แต่กินให้ดูหน่อย
เย็ดมา
เมื่อไหร่มึงจะตายอ่ะ
เดี๋ยวนะ ขอดูตัวไอ้ไฟนี่คือเฟียใช่ปะ
ไอ้อามไอ้เชี่ยตัว
เฟีย15 วิไอสัตว์
มาดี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 ก็มาดี
มึงเดือดจังวะ โอ้ย
เก่งเหรอก็มาดี
ช่วยกันฟังคลิปป่ะช่วยกันฟังคลิปป่ะ
เองโดนสโลว์บ้างวะเนี่ย
ที่กูจะไปไหนวะ
ลายตาว่ะ
ไอ้ที่มันวิ่งทุกคนมันวิ่งแบบโอ้
ทำไมครับ
ไก่
ทำไมข้างบนมันเยอะจังวะ
<laughs> ทำไมไก่มาเกิดที่เดิมวะ
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าอันนี้ก็
เองไปห้าวเกิน
เยี่ยโดนป้อมยิงอย่างแรงอะวิ่งกลับบ้านได้เลยเนี่ย
เฮ้ยโอ้กูเจอของเทพแล้ว โอ้ย
เองออกไมดัสด้วยเหรอเนี่ย
ธรรมดาดิอ้ำ
อ๋อนี่มันของเทพกูรู้แล้ว
กูบอกแล้วอย่าบอกใครอย่าบอกใคร
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
ไมดัสแม่ง
กูเห็น
ของ
เอ
แล้วกูเห็นแล้ว
เทพของเทพ
กูเจอของเทพแล้วกูเจอของเทพแล้ว
๊ะ
แม่เทพแล้วของกูหรือเปล่านะ
อะไรเบส
ไหนฟ้ามันอยู่ฝั่งเดียวกูวะอ๋ออยู่ฝั่งเดียว
มาเด
เอาเชื่อไมดัสมาราคา
กูจริงด้วย
ไหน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 ออกกันนี่ไหนออกกัน
500 เหรอ
กูรู้แล้วกูออกมาก่อนดิ
นี่ ใช่เหรอ
โอ้โหใครเล่าจะไม่รู้ไอ้สัตว์คูณ10มันก็ต้องมีอยู่อันเดียวหรือเปล่าวะที่ของมันจะดีขนาดนี้
มาเด มาเดครับผม
เฮ้ยนั่นพี่กิฟเหรอ เฮ้ยไอ้เชี่ย
ได้แล้วล่ะ
เชี่ยได้ไงวะ มากูอีกรอบมากูอีกรอบไอ้สัตว์พี่
มามามา
มาดิมาดิมาเฮ้ย
มาเดมาเด
ไอ้เหี้ยได้ไงวะ
เกิดอะไรขึ้นวะ
โอ้ไอ้เหี้ยคูณ10 ไอ้สัตว์
ก่อนพอก็ได้ก่อนพอก็ได้
knockback ก็คูณ10เหรอ knockback พี่คูณ10เหรอตะเกียใช่เหรออ๋อไม่ใช่
ใจเย็นนะใจเย็น
กูรู้แล้วไอ้สัตว์กูรู้แล้วกูรู้แล้วกูรู้แล้วว่าทำไมพี่กิฟมันถึงได้เดือดขนาดนั้น
กูรู้แล้วกูต้องออกอะไรมึงเจอกู
เชี่ยเอ้ย รอกูแป๊บหนึ่งอะพี่กิฟเดี๋ยวมึงเจอกูเลยสัตว์
เออว่ะกูรู้แล้วนี่
มึงคิดว่ามึงเก่งมากแต่เดี๋ยวมึงเจอกูเลยอะ
เหี้ยเกมนี้แม่งกูเห็นภาพแล้ว
มึงเจอกู
กูเห็นภาพเลย
แน่เย็ดแม่ ไอ้เชี่ยพี่กิฟ
ไอ้สัตว์
อ๋อเก่งมาก้
อู เย็ดแม่มึงโดนกูคากระจอกชิบหา
ว่ากูตายซะแล้วกูตายแล้วอีเดนมี
ย
มึงเหี้ยอะไรครับมึงเหี้ยอะไร โอ้
ไอ้อามมึงวิ่งไปไหน
ไอ้อ้ามไม่ได้
ไม่ได้
มึงหยุดแป๊บเดียวมึงตาย
อืมวิ่งไม่ได้ มึงวิ่งไม่ได้
พี่กีฟมึงเก่ง
ไปไหน
เบียแบบโคตรนรกนาน
มากเลยเย็ดแม่
โหมันตีเฮียเลย
ไอ้เย้ย เย้ย
ไอเบสเริ่มแล้วเหรอ
มีอะไรดีวะ
โอ้โห
พ่อใครมึงจะว่าพ่อใครไออาร์ม
โอ้โหตีไม่โดนไอ้ซาเดอร์เย็ดแม่เอ
กระจ้อกพี่กีบไม่ดู
ย
talent evasion ของกูเลย
เอะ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  เอะเอะ
เอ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 
เอะ เอะ เอะ
เอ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 
เอะ ถึงบ้านอะ
มึงอีใครไอ้เย็ดแม
ไม่ถึง
ไปถึงบ้านอีอีนามึงไงเย็ดแม่
่
มึงอีได้อีกนานไหม
โอ้โหเฮียมันตีโคตรแรงเลยอ่ะไม่จะพูดอะไรวะ
อันนี้คือแม่มึงของจริงไม่ใช่โดตาเลยสัตว์
เมืองหมุด
เฮ้ย เชี่ย
แม
มาดิควาย
่ มึงอ่ะเฮ้ย
เย็ดแม่มึงเจอกู
แล้วมันมาตายวิหนึ่งอ่ะแล้วทำไมกู90วิอ่ะ เหี้ยเสียงมาในหัวเลยเหี้ย
เย็ดแม่
เดี๋ยว
มึงชนะไปเหอะอย่างเงี้ย
และกูเกิด100 วิคืออะไรวะ
แบบ
กูตายแล้ว
ทำไมกูเกิด100 วิวะ
เป็นคำถามที่กูไม่
น่าจะเป็น
เพราะอะไรกูถึงเกิด
ปวดหัวที่ผาย
จังหวะมันต้องดีที่สุดตอนที่แบบไม่ได้ตั้งตัวเลยแหละจริงๆตอนตีป้อมตัวเดียวก็แตกเลยป่ะวะเนี่ยคูณ 10ก็ไม่น่ารอดป่ะวะ โอ้คูณ 10พี่อะไรอะ ย่ามึงทำอะไร เด็กเหี้ย
ฆ่าตีเองไม่โดนเลยนี่หว่า
มึงจะตีกูโดนได้ไง
ไม่บังกี้ไอ้อาร์มสู้ไม่ได้ เฮ้ยเอาแล้วเขาบอกมัน30มันโหดจัดเลยนี่หว่า
กระจอก
30ทันหรือเปล่า
ทำไมมันตีพี่เองจังวะไอ้สัตว์
<laughs>
อุ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยกด
โอ้โหเดอะสตาร์ทเกอร์ไอ้เหี้ย
BKB ไม่ได้ กด BKB ไม่ได้เฉยเลย
เยซูแม่งเกาะแม่งเยอะเกิน
มันนานไปแล้วไอ้สัตว์ไม่รอแล้วไอ้เหี้ย
โอ้โห
ยิงเร็วอย่างวะ
ตีไม่เข้าเลยวะไหนทำไมวะ
ไม่เข้าจริงว่ะ ว่าทำไง
อ๋อ backdoor
ไม่ตอบเหมือนกันหนาขาหรือวะ
น่าจะหนาเพราะว่าเป็นโหมดเหี้ยนี่ยังไงล่ะหมอเห็นไกลขึ้นมาเออหมอเห็นไกลขึ้นมา
Oh my god the fuck
ไหนเลือดไม่ได้
โอ้โห
อ้าว
การจะออก
เฮ้ย ไอ้เชี่ย
โดนตีไปอีนางวาไปไหน
ทำไมไอ้อ้ำมันโหดวะ โอ
เฮ้ย้เอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไม่ไหววะ
กูรู้ละ
โอเกมนี้จบยากชัวร์เลย ยกเว้นแต่มีตัวเหี้ยๆของเวิร์กกันแหละก็ไม่แน่ แล้วมันหมุนสี่
ตีมาตีมาขู่ดูป้อมแม่งดิ
โอ้โห เชี่ย
ที่ทิงเกอร์มาจากไหนวะ
เชี่ยตัวไม่อย่างเดือด
ไอ้เหี้ย
ตัวไม่อย่างไม่เชื่อเลย
เฮ้ย คอมโบนรกแตกไวสัตว์
โอ้โห เย็ดแม่มึง
หลัง25เว้ยหลัง25มันจะไอ้นั่น
เออไหนเอ้ยไอ้นี่มี24อยู่มันก็เลยตายเกิดไป
ใช่มันตายเกิดวิเดียว
เพราะว่ามันทำมันไม่ได้ทำถึงแม้ตช์
โอ my god เหี้ยกูสงสารแดนเซอร์เลยอะ
เออที่
เพราะมันไม่ได้ทำจริง
โอ้โหแดนเซอร์คือไม่ได้ทำหายเลยอะมันต้องมีอะไรสักอย่างอะ เออ BKB BKB CPB ทันหมดนะ โอ้กูเห็นแล้วกูสมเพชนะแต่กูช่วยอะไรไม่ได้
เป็นเฮียอะไรกลับบ้านกลับบ้านไปเย็ดแม่
เอ้ยกลับมาแล้ว รถไล่ที่ เฮีย
ไปไหนวะ
กูอยากรู้ว่าพอเราฆ่าเสร็จคีย์มันไม่ได้คูณ10ใช่ไหมเกมเนี้ย
เอาวะเอาวะ อ๋
อุ้ยไม่ทัน
โอ้โหเฮียเดินกลับบ้านอย่างไกลอ่ะ
อ ไอ้เหี้ยโดนไล่ที่เรื่อยๆเลยนี่หว่า
กลับบ้านไปพวกโง่
เชี่ย
กลับบ้านไปกลับบ้านไป
ไอ้ไฟ
เฮ้ย
เอ้า
อื้อหือ
อย่าให้กูเกิดอย่าให้กูเกิดทัน
อุ้ยมีเซฟ
อะไรอะไรมึงอะไรมึงอะไรมึง
กัดฟันด้วยนะพูดไปกัดฟันไปด้วยนะ
โดนไล่กลับบ้าน
เออไฟไม่กัดฟันด้วย
กลับไปกลับไป เย็ดแม่เย็ดแม่เย็ดแม่
กูสิ้นเลยเมื่อกี้
เออเพื่อนกูมา
เฮียกูเกิดเออ
อะไรมึง เอ้ย
กูโดนไล่กลับบ้าน อะไรกับมึง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮียเอ็งเอามันเอาแล้ว
เฮ้ยมันได้ไงวะไอ้อ้ำมึง skill มึงทะลุเลทกูเหรออะไรอะ หรือว่าตะกี้มัน
ไม่มีอะไรรู้อาจารย์ผมตีสด
อ๋อตะกี้มันแค่ตีเฉยๆเหรอ
เฮ้ยเจอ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 
เชี่ย
ผมตีสด
มึงโดนโดน
ไอ้เชี่ยตัวไอ้อ้ำมัน
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยทำไมตัวไอ้อ้ำทำไมตัวไอ้อ้ำมันโหดจังวะเออ
กูโดนตีแล้วตายเลยควาย
เชี่ยไม่ได้วะต้องต่อสู้วะ
ไอ้เหี้ยกูเป็นคนเดียวที่สู้ได้อะเพราะถ้ากูอยู่มันไอ้นี่ได้
ได้มากับกูดิมา
บายได้บายได้ we can buy back เดี๋ยวรอดอเหี้ยหุ่นกระป๋องเหี้ยนี่ก่อน
เออเดี๋ยวรอก่อน
<laughs> เกมเหี้ยนี่ไหม
ไอ้เหี้ยไม่มึงกูไม่กล้าสู้อ่ะ
ไอ้นายมาหัวสู้ปะ
ไอ้เหี้ย
มาดิสัตว์ เดี๋ยวนะถ้ารองเท้าวาง510อยู่โอเคสวยอยู่
เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยอย่าง
ไอ้อ้ามเอ็งเอาอีกแล้วเหรอฮะ
นี้กูก็อมตะดิ
นี่คือบ่อน้ำมันไม่คูณ10เหรอ
ซ่าขนาดนี้เลยเหรอไอ้สัตว์เฮ้ยทำไมกูลงมาไม่ได้ทำไมกูลงไม่ได้ใครบอกกูทีดิ ทำไมกูลงมาไม่ได้อะ
ไอ้เฮียเบสไอ้เฮีย
เฮ้ยทำไมกูลงมาไม่ได้วะ เฮ้ย ทำไมกูไปหาไอ้อ้ามไม่ได้อะ
เฮ้ย โดนทิงเกอร์โดนทิงเกอร์ไหนระวัง ไห
ทำอะไรเพื่อกูทำอะไรเพื่อกูทำ
หูสองตัวไอ้สัตว์
น
อะไรเพื่อกูทำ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 อะไรเพื่อกู
เหี้ยยัดมาเฮ้ย
เจ๊เจ๊มาเจ๊มาเจ๊มา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาดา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  ไอ้ไฟไอ้ไฟ ไอ้ไฟ
อีวิ
ช่วยกูด้วยเย็ดแม่
แข่งไว้ก่อนแข่งไว้ก่อน
เฮ้ยช่วยกูด้วย
แข่งไว้ก่อนได้ไหม แข่งไว้ก่อนแข่งไว้ก่อน
ไอ้เหี้ยช่วยกูด้วยไฟอ๋
แข่งไว้ก่อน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 
ไม่ได้วะไม่ได้เอามาเอา
มึงไล่กูไอ้อ้ำเด็กเหี้ย
ถอยทับถอยทับ
จะไปไหนให้พวกเด็กเหี้ยยัดแม่
เมื่อกี้มันเด็กเหี้ยใส่กูไอ้สัตว์เด็กเหี้ยใส่กูพี่กิ๊ฟมึงเด็กเหี้ยใส่กูเหรอ
นี่อะไรฮะอะไรมึงมีปัญหาเลยมึงมีปัญหาเลยมึงมีปัญหาเลย
มันคุยอะไรไอ้สัตว์มาดิมึง มาดิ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 
มึงอะไรไม่ได้แก
มาดิมาดิพี่กิ๊ฟ
ตัวนี้คน นิ่งๆไว้นะเด้กูนิ่งๆดิ
<laughs> มึงไปก่อนไอสัตว์มึงไปก่อนมึงไปก่อน
มันไม่ใช่โดตาแล้ว
มึงมานี่ไอเด็กเหี้ย
เอ้ย
โอ้ตายแล้วกู
เก่งมากเหรอไอเวนฮะ
เจอเพื่อนกูหน่อยยัดแม่เดี๋ยวรันกอล์ฟรู้จักเปล่าพี่กิฟ
ไอสารเลวนี่แต่จอก 2 รุม
เกมเฮียนี่
1ไม่แดกกูเขี้ยวหัด สารเลวเอ้ยไอ
เหนื่อย ไหน
เหนื่อยจริงเหนื่อยจริง
ขอแรงกำลังเสริมหน่อย
เออได้ดิวะ
เหนื่อยจริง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 
ไอ้อ้ำมึงเด็กเหี้ยเหรอมึงเด็กเหี้ยเหรอไอสัตว์มึงเด็กเหี้ยเอาเดี๋ยวมึงคิดว่ามึงทำได้กับกูเหรอไอสัตว์กระจอก
บ้านไปเลยทางนี้ โอ้
มึงกลับบ้านไปไอเด็กเหี้ย
เหนื่อยเลยวะ
อย่าให้กูเห็นหน้ามึงอีก สารเลวเอ้ย
แพ้แล้วแพ้แล้วแพ้แล้วน่าจะแพ้แล้ว
ดีวายตกด้วยเหรอตะกี้ไม่เห็นอะ
เฮ้ยติงเกิล
มึงซาดิงเกอร์ มึงคิดว่ามีทากะอยู่ในชื่อแล้วมึงจะรอดเหรอ
ไอ้เหี้ยติงเกิลเลย
ไหนไม่ต้องห่วงไหนกูอยู่
ทากะ cooling powder แม่มึงตายไส้เวน
อะไรมึง
เฮ้ยมึงไหนมาแล้ว
กลับบ้านไปกลับบ้านไป้
โอ แม่งกระเด็นเจ้าคนนานอะ
กระเด็นเช่น
บ้านมึงอยู่ทางนี้
เนี่ยเราแพ้แล้ว
แล้วเลวเอ้ยป้อมแตกซะมึง
ทำอะไรเลยอะ
ไปคัดคลิปเร็ว
ป้อมเลือด 20,000 พี่กิฟจะเกิดแล้วพี่กิฟจะเกิดแล้วต้องรีบแล้ว
เฮ้ยกูตาย ไม่สว่าง
อ้าวน้ำคาดิ
มันเยอะอะมันเยอะอะต้องรอยอ้ำว่ะ
โอ้โหเย็ดแม่มึงเอ้ย พ่อคุณแม่คุณ
โอ้โหตายเลยว่ะ
พี่กิฟกระจอกจริง
เองไม่รอค่า
เองไม่เท่าไรดีวะ
ไปคิดว่าเมื่อกี้มีคนเข้าไปก่อน
โอ้โห
เหนื่อย
ไม่ได้บอกว่า
ไหนกูเหนื่อยวะเดี๋ยวกูมาแป๊บนึง
คือตีกันแบบเมื่อยเมื่อยเวน
ไอ้ไหน
โอ้โหแล้วมาตีป้อมต่อ2ตอนโอ้โห เย็ดแม่มึงเอ้ย
เฮ้ยรถ อะไรครับ
อะไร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 
เฮียอะไร
มึงเสียงดังทำเฮียอะไร ถ้ามึงกระจอกอย่ามึงคิดจะเร่งเสียง เร่งเสียงแล้วอ่อนเปลืองประสาทหูกู
เหนื่อยวะ
โห
ตีอยู่
แขนสั่นอะมึงเอ้ย
เหนื่อยวะ
แขนสั่นทั้งคู่เลยอะ ให้กูเอ็นป้อมเฮ้อะ
กูตีอยู่ โอ้โหชีวิตแรกโอ้ย เกือบ
โห ไอ้เชี่ยเบสมันไปเอาดีวายมาสาบานในสัตว์ กูก็ว่ามันหายไปไหนตั้งนานมันไปเอาดีวายสาบานมาช่วยเราตีป้อมไม่เบส
เย้
ไอ้นี่เดียวตายเลยแบบเลย
เก่งมากไอ้เบสเด็กเหี้ย
เย็นคอชิบหายเลยเย้ย
ว่านว่านว่างกว่าว่าน
ใครจะเล่นก็เล่นไอ้ได้คุณดูเบสมึงดิ
ไม่ต้องชวนกูมาเล่น arcade เหี้ยอีกแล้วนะ เย็นคอเจี๊ยบ ชนะแล้วชนะแล้วขอบคุณครับ